รักนะเว้ย
ไปแปรงฟันไป
รักที่สุดเลย รักนะเว้ย
กูจะนอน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 
เป็นบุญหรือกรรมหนุนนำให้ เจอ
คือเรื่องมันเป็นแบบ <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เว้ยทุกคน วันนี้เนี่ยแม่สาวไอซ์เมนมาเว้ยนายมะขามก็เลยอยากจะเอาใจแฟนด้วยการบอกรักแฟนสักหนึ่งวัน คือตามปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงจะชอบให้ผู้ชายบอกรักเว้ย แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าวันที่ผู้หญิงเมนมาเนี่ยนางยังต้องการการบอกรักอยู่หรือเปล่า คลิปนี้เนี่ยอาจจะมีภาพที่รุนแรงหน่อยยังไงก็ใช้วิจารณ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย โอเค ไป
รักนะ รักนะ
ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
รักนะเว้ย
อะไร
รักจริงนะเว้ยเฮ้ยรักแกนะเว้ย
โอ๊ย
รักแกนะเว้ย
อะไร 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 อะไร
รักนะ
รักจริงๆนะ รักจริงๆนะเว้ย
ไอ้ข้าม
รักมากด้วย
โอ๊ยไม่ปาก ข้าม
นี่แกไม่บอกรักฉันบ้างเหรอ
แกแค่เป็นเมนเองแกทำไมต้องปวดหัวทำไมต้องแบบต้องปวดต้องปวด ตลอดเลยวะ
รักนะ รักนะเว้ย รักนะเว้ย
ไม่ไหวแล้วนะ อะไรอะไรมึงไปเลยไป ไปกู ไป
รักนะ รักนะเว้ยเว้ย
มา มา
รักนะเว้ย
เหม็นปาก
ปากอะไร
โอ้ยจะนอน
คนก็จะบอกรักเนี่ย
เออ
โอ้ยตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยไม่มีวันไหนเลยนะที่เราไม่บอกรักกันเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะบอกว่า
รักนะเว้ย
ไปแปรงฟันไป
รักที่สุดเลย รักนะเว้ย
กูจะนอน
เสียงดังด้วยแล้วไม่ต้องโมโหด้วยเวลา
ทุกคนจะนอนง่วงนอนทำงานเหนื่อย
ก็แค่จะบอกรักเอง
บอกเลย
รักนะ
ปากมึงแม่
มามานั่งดีๆก่อนเลยมานั่งดีๆก่อน
ผมบอกจะนอนจะนอน
ไปนอน
เอาไอ้นี่กูง่วงนอน
บอกรักนี่ผิดเหรอวะตาล
เดี๋ยวทำงานอีก
บอกรักนี่ผิดเหรอวะ
ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดนะ
ใช่ใช่
ตอนนอนแล้วก็บอกรักได้ใช่ไหม
ได้ได้
รักนะรักนะ รักนะ
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้พี่ผมตัดคลิปมา
รักนะเว้ย
กูจะนอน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 
รักนะ
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
รักจริงๆนะ
ตาลูกพี่ไปเก็บพี่ไป
ผมไม่เกี่ยวพี่ผมตัดคลิปอยู่
โอ้ย บอกรักนิดเดียวเขินหน้าแดงหมดเลยดูดีดูดีดูดี
จะนอนเลยค่ะ จะกวนประสาทจะนอน
ต้องพูดว่า แหมมีอมยิ้มไหมตาลตาล
อ่า
อมยิ้มอมยิ้มอมยิ้ม
ผมว่าน่าจะไม่ใช่อมยิ้มนะ
รักนะนี่อมยิ้มอมยิ้ม โอ้ย mini heart เหมือนกันเลย mini heart เหมือนกันรักนะเว้ยโอ้โอ้
จะจะนอนจะนอนทำงานอีกเดียว
เฮ้ยไม่ยุ่งไม่ได้เหรอ
เออไป
รักนะ
จะไม่ จบ
ทำไมต้องรุนแรงอ่ะ ก็แค่บอกรักแค่นี้เองโอ้ย
ปากก็เหม็นฟันก็ไม่แปรงอะไรก็ไม่รู้ นอนห้องก็ได้
รักนะ
แมมแมม
รักจริงๆนะรักนะเว้ย รักรัก รักจริงๆนะเว้ย
ไอ้ตั้นอย่าห้ามดิ
ไปไป
มึงจะตามมา
ไปไหนไป
เออจะนอนไม่ต้องตามมา
ไปไหนก็ไป ไป
เออไปแน่
รักนะ
Come on, kill me, I'm here!
เฮ้ย ไม่ รักนะเว้ย ที่รัก ที่รัก
บอกว่าอย่าตามมา
ทำไมต้องโมโหด้วยวะนิดเดียวเอง เฮ้ยค่อยทำ รักนะ รักเธอนะเว้ย
เออรู้แล้ว
รักจริงๆนะเว้ย
พอแล้วจะนอนขา
เธอไม่บอกรักเราบ้างอ่ะ รักนะเว้ย
จะนอน
เฮ้ยรักเว้ย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเฮ้ยมันจะออกเว้ย รักนะ
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
I love you นะ ยังยัง รักนะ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  รักนะเว้ย นี่แค่บอกรักแค่นี้เองมาไอ้ คือใครๆเขาก็บอกรักกันมาไอ้ อะไรวะผู้หญิงคือแบบถ้าไม่บอกรักก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมเธอไม่บอกรักเราเลย แต่พอเราแบบพอเราบอกรักปุ๊บเฮ้ยทำไมต้องรำคาญเขาจะนอน อะไรนะ ฉันจะไม่โกรธแกเพราะแกอาจจะเป็นเมนอยู่ในตอนนี้ฉันเลยไม่โกรธ ได้มาไอ้ งั้นเราไม่บอกก็ได้ รักนะรักนะ หลับยังหลับยัง รักนะ อะไรอะไรอะไร รัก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 นะรัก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 นะ รักรักรักนะไอ้นะ เงียบเลยแสดงว่าใจอ่อนเลยใช่ไหม รักนะ ผู้หญิงเขาชอบไปบอกรักเออไม่ว่าคุณจะบอกรักมันกี่ร้อยหนเขาก็ชอบ แกทำอะไรอ่ะ หมาย แกทำอะไรอ่ะ
ฉันเสียใจ ที่วันนี้ทำเธอผิดหวังทั้งที่ยัง ยังคงรักเธออยู่เหมือนเดิมแต่
แล้วแค่บอกรักเองทำไมเธอต้องด่ากวยเราด้วย ตั้งใจฟังดีๆ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้รู้ว่าใจฉันยังมี อยู่ จากวันนี้ ขอให้เขาดูแลเธ ให้ดี บทเพลงนี้คงเป็นเพลงสุดท้ายแม้ยังเสียดายเวลาที่ผ่านมา จดจำไว้ความรักดีๆที่เราไม่อาจรักษาให้คืนกลับมา เป็นเหมือนเดิม จบไปสำหรับหนึ่งผลงานเพลงที่มอบให้มาไอ้คนที่ฉันบอกรักแต่เธอตอบกลับมาว่า ควายควาย ฉันไม่สนใจว่าวันนี้จะนอนหรือไม่นอนแต่นาทีนี้ฉันจะบอกรักแก รักนะ อีกหนึ่งผลงานเพลงในมะขามจะมอบให้แม่สาวไอ้ <coughs> โปรดสดับรับฟัง ตอนตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อคิดถึงเธอแทบนอนภาวะ โอกามาเทพเสียบซ้อนเขาแล้วจริงนะ น้องจ้าน้องจ้า พี่มารักเจ้าหมดใจ เป็นบุญหรือกรรมนุนนำให้ เจอ